สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลื้อมะเขือเทศนะครับ นี่นะครับ ที่ลื้อ โคตรเหนื่อยเลย นี่นะครับ ประเทศอิสราเอลนะครับ เนื้อลื้อเสร็จแล้วนะครับนี่ ลื้อเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ แถวนี้ลื้อนะครับ ถอนออก ถอนหมดแล้วก็ตัดเชือด นะครับ นี่นะครับประเทศอิสราเอล ฤดูนี้ฤดู ลื้อ ลื้อสวนนะครับ ฤดูร้อนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ